เขะขะเลยนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ฤกษ์งามยามดีนะฮะตามที่เจ้าภาพได้ นะแจ้งมาแล้วนะฮะตอนนี้ นะเกือบจะเก้าโมงแล้วนะครับผมนะเช้านี้ก็มีรำแก้บนเก้าสิบเก้านางรำนะฮะเจ้าภาพเดินทางมาจากอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีนะครับผมนะ
มันไม่ต้องเบิ้งหรอก
โอ้นางรำนี่นะฮะจากหลายหมู่บ้านนะฮะชุดแต่ละหมู่บ้านก็แตกต่างกันไปนะคาดว่าตอนที่ยืนเรียงแถวเข้ารำมันคงจะสวยงามมากเลยเนาะคุณผู้ชมนะฮะ นะฝากให้กำลังใจนะ YouTube ทุกคนทุกช่องที่อยู่ที่นานะครับผม นี่นะป้าก็มาแล้วนะน้องน้ำมนต์ก็รำด้วยนะครับเช้านี้มีนายรำสองหนุ่มนะฮะ หนุ่มใหญ่หนุ่มหล่อเสือพาไปกับหล่อเล็กน้องน้ำมนต์นะครับผมนะฮะ อาจจะดูงงงง่วงๆหน่อยนะ
ก็เนื่องจาก นี้นะครับก็นางรำทุกท่านนะครับก็ จัดแถวนะครับจัดแถว
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เอฟ ซี นะ
ใครสวยที่สุดอยู่ด้านหน้า
นั
ใคร่ขี้เหร่อยู่ด้านหลัง
นใครสวยที่สุดอยู่นั่นน่ะ
เอาแถวสามแถวแถวสองมา เอาใครแถวสองอย่านี่มาเดี๋ยวแถวสองดูฟังค่อยฟังค่อย ฟังไปแถวสองแถวสองนี่ เอาแถวสองแถวสอง แถวสองเสร็จยังแถวสามยังแถวสาม เอาแถวสามแถวนี้สามแถวสองเสร็จยังแถวสองตั้งแล้วนะไม่ต้องไม่ต้อง ตรงไหนเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จัดก่อนใจเย็นๆแถวสองแถวสามค่ะ เอาแถวสามใครอยู่แถวสามแถวที่สี่ขยับมาครับแถวที่สี่มา ขยับมาขยับลงไปครับแถวที่สี่ขยับลงไปอ่า หันซ้ายขวาแล้วมองเพื่อนครับซ้ายขวามองเพื่อนเลยอ่าแถวห้าก็มาเออ แล้วก็แถวที่หกอ่าก็ว่าไป ไปเอา ไปเอาตรงไปกางแขนออก ต่อเลยอ่ะแขนตรงไปเอา อ่ายืนตรงๆยืนตรงๆจะได้สวยๆเอาเอาเอา มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนอยู่แถวไหนนี่ครับนี่ อยู่แถวไหนครับนี่ มา ไปแถวไหน แถวไหน แถวไหนแถวไหน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับ อิมินา สักกาเรนะ ชยะชยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาพัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ ถ้าเกิดปักใบสีให้ปักสามดอกนะย่าอาชิ ส่วนผลไม้แล้วก็น้ำปักหนึ่งดอก นะ ท่านถวายใบสีก็ปักที่ใบสีสามดอก ครับธูปที่เหลือก็ปักที่กระถางได้เลยนะครับ การรำถวายวันนี้นะครับเป็นการรำถวายองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับซึ่งเจ้าภาพมาจากอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี นะครับท่านขอพรองค์ปู่สำเร็จนะครับท่านได้มาแก้บนนางรำเก้าสิบเก้านางรำ ถวายองค์พ่อปู่ นะครับ ท่านขอพรจาก พ่อปู่นะครับปาริจิตนาคราชด้วยการขายที่ดินนะครับประสบผลสำเร็จ นะอาจจะได้ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ท่านก็ได้จากองค์ปู่นะครับท่านก็ทำตามสัจจะวาจาที่ตั้งไว้นะครับวันนี้ท่านก็ถึงเวลาที่ท่านมาถวายนะครับ บายสีแล้วก็ ผลไม้แล้วก็น้ำดื่ม เสร็จแล้วส่งสัญญาณนะครับ ยกมือนะครับเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับจดกันแล้วยกมาที่ผมว่าโอเค นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ทางเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ทางเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี้กกตูมดงหลวงนั่นทานมุกดาหารนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยรัตนานอผู้ลำลอง แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นละละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านละแม่นล้วนเต็มรวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
บอกมืดยังไม่ตื่นเลยใช่ไหมเนี่ย มันก็ไม่ได้บินโดรนเลย โอ้ยแต่บอกว่าโดรนมาบิน
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พร้อมนบพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นวันสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ในญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายถึงแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ย่อ ขอสอนนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ย่างไปย่างมานี่ก็ปวดขาเลย แล้วลง TikTok
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อใจพ่อเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังใบสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดนี้ย่อนี่หกหานั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป กันไม่ใดๆในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อย เอาอาเอ้ยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
เอียงเอียงค่ะเอียงเอียงข้างเอียงข้าง ขยับ มันไม่เข้าเต็มมันไม่เต็มเฟรมนะ กันให้มาก ต้องมาทางนี้ค่ะ มุมนี้ถึงจะเต็ม อ๋อเขาเต็มอยู่อะ แต่ละเข้าเราเข้าไปก็จะได้ เอออาร์ตมากล้องนี้มีอยู่ เดี๋ยวไปแคปเอา ใครที่อยู่ข้างหลังก็มานั่งเด้อพี่น้อง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไม่ต้องไม่ต้อง ขอขอเคลื่อนไหวด้วยได้ไหม อ่าบ๊ายบายก็ได้ครับ โอเคหนึ่งสองสามบ๊ายบายครับ โอเคขอบคุณครับ
หน้ายังแน่นอยู่เลยอ่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเจ้าภาพ ค่ะ ร่ำรวยเฮงๆสุขภาพแข็งแรง
ขอให้ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เจ้าภาพนะฮะ มาไกลมากเลยนะฮะ
เครื่องมันลงไปตอนไหนก็ไม่รู้เสือ
เออ มันร้อนเนาะ
เหมือนกันเลยนี่มันเด้งเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่เป็นใจเลยค่ะ
อ่านะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะฮะ
เป็นอ่ะ